ถ้าอินซูลินในร่างกายสูงเกินไป ต่อให้วิ่งรอบโลกไขมันมันก็ไม่ยอมที่จะเผาผลาญ ดรเจสันฟังกล่าวว่า การลดน้ำหนักไม่ได้เริ่มจากการ burn แคลอรี่ แต่ต้องเริ่มจากการ reset ฮอร์โมนโดยเฉพาะฮอร์โมนอินซูลิน จากงานวิจัยของ Harvard Medical School ยืนยันว่าการลดอินซูลินให้ต่ำลงเป็นจุดเริ่มต้นของการเผาผลาญไขมันสะสม ชุด feelgreat จะช่วยยังไงอะพี่ปาหนึ่ง ยูนิมาเต้ช่วยให้เราเนี่ยไม่หิวระหว่างวัน เสริมพลังสมองลดความอยากอาหารทำให้ร่างกายนี้ดึงไขมันมาใช้ได้ดีขึ้นค่ะ แม้ไม่ได้กินบ่อย สอง ไฟเบอร์ชนิดพิเศษ ช่วยดักจับแป้งน้ำตาลไขมัน จากอาหารที่เรากินเข้าไปอ่าช่วยทำให้อินซูลินไม่สูงนะคะ ดื้ออินซูลินที่ขัดขวางการลดพุงให้ทำง่ายๆ และที่สำคัญเรามาปรับระบบการเผาผลาญโดยไม่ต้องฝืนกันค่ะอ่าไม่ต้องเหนื่อย เหมือนกับคนอื่นๆที่ยังไม่เข้าใจ สนใจชุด feelgreat ทักพี่ปามาเลยนะคะ ตรงนิ้วชี้นะคะที่กดลงหน้า bio หน้าช่องเลยค่ะ